สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ขุทุกคนนะครับเนาะ คลิปนี้เซลล์รักพามาเบิงนะครับรถ L50 นะครับผมตัวนี้ ดาวต่ำนะครับผมตัวนี้รับรถอยู่30,000พี่น้องนะครับ รับรถ30,000นะครับเป็นรถปี64นะครับ L5018SP นะครับ 2,000 กว่าชั่วโมงนะครับผม2,000 กว่าชั่วโมงนะครับ ก็ข้างล่างก็มีสีมีสนิมแนกหน่อยนะครับแต่ขันสู้ว่าลูกค้าจองก็สิเก็บสีเก็บรายละเอียดให้ไหมนะครับ ตัวนี้ยางหน้าเดิม นะครับยางหน้ายางหลังเดิมๆนะครับผม เนี่ย ดาว30,000 บาทนะครับ ราคาอยู่525,000นะครับผม525,000นะครับ ผ่อนงวดย่อยเดือนละ2,000นะครับผม งวดใหญ่กับประมาณ150,000พี่น้องนะครับผ่อน6 ปีนะครับ ผู้ใดสนใจคันนี้ก็โทรหาเซลล์รักคือเก่านะครับ 061-0738681 นะครับผม หรือว่าอยากได้คันสภาพ แบบใดก็คอมเมนต์เข้ามากันได้นะครับผมมีให้เลือกให้ชมหลายคันนะครับ สำหรับคลิปนี้เซลล์รักขอตัวลาไปก่อนนะครับเด้อ สวัสดีครับ